คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณนันทภัคนะครับ จ.เชียงราย สั่งมาทั้งหมด เก้า ชิ้นนะครับ ทดสอบก่อนจัดส่งทุกชิ้นเลยนะครับ สามขาจิ๋วก่อนนะครับ จะเขียนชื่อไว้ทุกตัวเลยนะครับ สีชมพูเบอร์หนึ่งนะครับ อ่าผ่านนะครับ เบอร์สองสีฟ้าครับ ผ่านนะครับ เบอร์สามนะครับ สีเขียวนะครับ เบอร์สี่นะครับ สีเหลืองนะครับ สุดท้ายนะครับ สีแดงเบอร์ห้านะครับ อ่าโดนธงครับอีกรอบนะครับ รีวิวจริงไม่มีการตัดต่อนะครับ เอาแม่นมากครับลูกค้าอีกรอบนะครับ ปรับให้บินต่ำนะครับ โค้งลงนะครับ อ่าสีแดงผ่านนะครับ จิ๋วทั้งห้าตัวทดสอบผ่านเรียบร้อยนะครับ จะมีชื่อด้านหลังเขียนไว้ทุกตัวนะครับ ต่อไปชมคลิปการทดสอบสามขามินิเทรนเนอร์นะครับสองขามินิ สามขาใหญ่เทรนเนอร์สองขาใหญ่เทรนเนอร์นะครับ เลขการทดสอบนะครับ อี ศูนย์ สอง สอง อี ศูนย์ สาม ห้า อี ศูนย์ หนึ่ง เก้า และสุดท้าย อี ศูนย์ สาม ศูนย์ ชมคลิปการทดสอบก่อนจะส่งเลยครับ อี ศูนย์ สอง สอง ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ อี ศูนย์ สาม ห้า ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สะบัดข้อมือนะครับให้เกิดแรงยก ปั่นเลยครับ โชะ ผ่านครับ อี ศูนย์ สาม ศูนย์ ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ อี ศูนย์ หนึ่ง เก้า ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ จับนิดเดียวนะครับ ทีนี้จะสะบัดข้อมือ ปึ๊บ อีกรอบนะครับ สวยงามผ่านครับ ทั้งเก้าชิ้นทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อยเดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้นะครับ ขอบคุณมากครับ